เออรู้สึกตกใจค่ะ เพราะคือตอนที่หนูรู้ว่าจะได้ขึ้นนะคะเหมือนกับว่ามันเป็นแคมเปญของ Spotify ด้วย แล้วแบบหนูก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าหนูเคยไปตรง Times Square แล้วแบบตอนที่เห็นก็แบบว้าวจอนี้ใหญ่จัง
เออ
อะไรแบบนั้น แต่ว่าไม่ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งคือภาพของหนูจะได้ไปอยู่ตรงนั้น แล้วแบบเออเหมือนเพลง Heartbeat ก็ได้เข้าไปใน Spotify Equal เอ่อใน
อืม
playlist ของ Spotify Equal นะคะ
อืม
แล้วเป็นเพลงที่หนูแต่งเองด้วย แล้วหนูแบบไม่เคยคิดว่าเพลงที่หนูแต่งจะได้ไปอยู่ในนั้นเลย หรือว่าได้ไปขึ้นบิลบอร์ดเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการ support แล้วก็ขอบคุณ Spotify ด้วยนะคะ ที่เลือกแอลลี่แล้วก็เพลง Heartbeat ไปขึ้น
เห็นตัวเองอยู่บนจอใหญ่ๆนี่ยืนจ้องนานไหมคะเอลเล่
อย่าง
เขินหน้าตัวเองค่ะหนูไม่ค่อยจะกล้าจ้องเท่าไหร่
เนี่ย
แต่ว่าคือหน้าหน้ามันแบบ
เออ
คือปกติหนูดูในจอมือถืออย่างเงี้ยค่ะหน้าเล็ก แต่ว่าพอไปอยู่ตรงนั้นมันก็แบบ
มันเต็มที่เลย
มันเต็มจออย่างเงี้ยค่ะ ก็
<laughs> เออ
คือมันก็โอ้อย่างงี้แต่ว่าอยาก
อืมอืมอันนี้อันอันนี้มันเป็นโปรเจกต์อะไรอ่ะแอลลี่เออมันเป็นคือของเพลงเอาเพลงไปขึ้นถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่า Spotify เขาจะมีเอ่อหนูไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนบ่อยขนาดไหน แต่ว่าคือมันจะมีเอ่อ playlist equal ของเขาอะค่ะ ที่จะเป็นแบบว่าเอ่อ artist ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะไปขึ้น
อืม
แล้วก็เหมือนจะเป็นของทาง Spotify เลยอะค่ะ เขาก็จะเลือกเพลงแล้วก็เลือก artist ที่จะไปขึ้น
ก็สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อย
น่าน่าจะใช่ค่ะ ใช่
ป้าปาเห็นป้าปาเห็นว่าไงบ้างคะป้าปา
ก็ ป้าป๋าก็แบบว่าเขาก็เขาว้าวค่ะ เขาก็แบบโอ้ยเจ๋งอย่างเงี้ย
อืมอืมมีแฟนๆแบบถ่ายส่งมาให้เราเยอะไหมคะ
ใช่ คือหนูแบบว่าเพื่อนคุณยายเหมือนจะไปดูมาให้ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าหนูไม่ได้แบบว่าไปดูเอง เพราะว่าอยากไปแล้วไม่มีโอกาสได้ไปค่ะ ใช่แต่ว่าถ้าถ้าใครอยู่นิวยอร์กฝากถ่ายมาด้วยนะคะหนูหนูหนูอยากไปดื่มด่ำใน
<laughs>
experience มาก
เออเอออ่ะจริงพอพอพอเพลงเพลงนี้ขึ้นแล้วคาดหวังเพลงต่อๆไปหรือแบบกิจกรรมต่อๆไปอะไรจะมีได้เห็นวันกงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่ โอ้ก็เออ หนูพยายามไม่คาดหวังค่ะ เพราะว่าคือเวลาหนูทำผลงานหนูก็หวังว่าเออจะออกมาดีที่สุด แล้วก็เหมือนกับว่าผู้ฟังหรือว่าเอ่อคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะ enjoy ไปกับหนูเฉยๆ หนูไม่ได้คาดหวังว่าแบบเอ้ยหนูจะต้องได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแค่อยากทำในสิ่งที่ตัวเองรักมากที่สุดให้สนุกที่สุดค่ะ
อืม
พอมันมีแบบว่า
ไอ
achievement อะไรแบบนี้มันก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็แบบมันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ค่ะ
อืม อย่างกระแสเพลงเป็นยังไงบ้างคะพอ
ค่ะก็ตอนแรกหนูก็ลุ้น <laughs> ลุ้นลุ้นมากค่ะกับ Heartbeat เพราะว่า หนูไม่เคยปล่อยเพลงที่ตัวเองเขียนออกมาเองอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นว่าแบบเฮ้ยเราปล่อยออกไปยังไงมันก็ดีแหละคนก็คงชอบแหละอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือปกติมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบหนูก็เลยคิดไว้ว่าโอเคแบบแค่เราพอใจก็พอแล้ว ซึ่งครั้งนี้เป็นแบบเอาจริงๆเป็นครั้งแรก ๆ เลยที่หนูรู้สึกพอใจมากๆค่ะแล้วแบบ เหมือนหนูมีความสุขในการ perform เพลงนี้มากๆจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เออเลยแบบ
อืม
Happy ค่ะ happy แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่ากระแสจะเป็นยังไง แต่ว่าเวลาเห็นคอมเมนต์ที่บอกว่าแบบเฮ้ยชอบเพลงนี้
ชื่นชื่นชอบเพลง
ใช่ค่ะ หรือว่าทำแบบ TikTok กับเพลงนี้อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ที่ให้โอกาสน้อง Heartbeat ค่ะ
มันจะกดดันตัวเองไหมไอ้เรื่องกับเพลงต่อไปที่จะออกมาเพราะเพลงที่เราแต่งเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่ากระแสมันค่อนข้างดีอะไรเงี้ย
ค่ะ เออเอาจริงๆถ้าบอกว่าไม่กดดันเลยก็คงไม่ได้ค่ะ คือมันก็มีความกดดันแหละค่ะ แต่ว่าหนูพยายามกดดันตัวเองในทางที่ดีว่าเอ่อทุกครั้งที่แบบว่าออกเพลงหนูก็พยายามทำให้มันถึงมาตรฐานตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้วัดตัวเองกับใครหรือว่าวัดตัวเองกับเลเวลไหน แต่แค่เป็นความพอใจของเรามากกว่าว่าโอเค ถ้างานเนี้ยเราแบบเอ้ยไม่พอใจเลย เราต้องไปซ้อมมากขึ้นนะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้ามันพอใจสำหรับเราแล้ว อันนี้เราก็จะเออพยายามแบบให้กำลังใจตัวเองแล้วถ้าผิดพลาดตรงไหนเราก็แบบว่าพร้อมที่จะแก้อยู่แล้วค่ะ
อืมเริ่มมีเขียนเขียนเพลงใหม่ยังไว้ยังคะ
ยังไม่มี <laughs> คือเอาจริงๆแบบการเขียนเพลงมันยากมากเลยค่ะพี่คือพอมันมาเพลงนึงมันแบบมันจะคิดมากว่าแบบแล้วเพลงต่อไปเราจะเขียน
อืม
ยังไง
เกี่ยวกับอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าสาธุขอให้มีเพลงมาถึงหัวหนูแล้วกันค่ะ
เออ เออ อย่างหลายๆคนเขาจะมีประสบการณ์เนอะอย่างแบบอ่ะคนเขียนเพลงเศร้าได้ก็ต้องแบบอกหักอะไรเงี้ยแต่เราดูแบบอาจจะยังเรื่องเรื่องความรักอาจจะยังน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไง
อ่า อ่าค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ประสบการณ์ยังน้อยเรื่องความรักอะไรเงี้ย
เออ
คือเพลง Heartbeat หนูคิดขึ้นมาเพราะว่าคือจริงๆ หนูได้เอ่อฮุกของเพลงนี้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อพอแบบเอ๊ะได้คำว่า Heartbeat มา ซึ่งหนูก็แบบจะทำอะไรกับคำว่า Heartbeat ดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเออสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในชีวิตนี้เลยก็คือ Heartbeat นั่นเอง เราก็เลยเปรียบทุกคนเสมือนแบบว่า Heartbeat ของเราเหมือนกันใช่
อืม
ลึกซึ้งสุดๆไปเลย
อย่างช่วงอย่างช่วงเวลาศิลปินอย่างเงี้ยมันจะมาในช่วงไหนที่ทำให้เราสามารถแบบว่าเขียนเพลงได้อย่างเงี้ยพอจะคิดออกไหม
ตีสามเป็นต้นไป
อ๋อเหรอ
ที่สามไม่
ค่ะ
คือช่วงเวลาศิลปินคือตีสาม
นอนเหรอ
คือแบบถ้าบอกให้หนูเขียนเพลงตอนสองทุ่มไม่มีทาง
อ่
เออ
ไม่มีทางเกิดขึ้นค่ะ
า
แต่ว่าตีสามปุ๊บอาจจะมี
เออ
อาจจะมีแบบว่าความสามารถเล็กน้อย
เออแต่ตีสามยังไม่นอนเนาะ
ไม่หลับไม่นอนเหรอคะ
ไม่ไม่นอนค่ะ แต่ช่วงนี้หนูต้องนอนเร็วขึ้นเพราะว่างานก็เลยอาจจะปรับเวลาศิลปินมาเป็นตอนห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
เออเอออะอย่างครั้งที่เราเคยบ่นไว้ว่าแบบอยากทำงานการแสดงบ้างอะไรเงี้ยมีติดต่อมาบ้างไหมคะ
ว้าว มีบ้างค่ะใช่ค่ะก็มีบ้าง
เออ
แต่ว่าจะเป็นเช่นไรต่อไปแบบอยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
แต่เรามีเวลาไปแสดงแล้วใช่ไหม
เออ
ได้อยู่ค่ะติดต่อ
เออ
<laughs> หลักๆอ่ะไม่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 คือแบบว่า
เออ
คือช่วงนี้คิวมันแน่นเหรอครับมันอัดเกินไปหรือยังไง
คือคือช่วงนี้คิวแน่นด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนหนูก็อยากลองทำหลาย ๆ อย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้รับโอกาสจากลูกค้าที่น่ารักที่แบบว่าไว้วางใจให้หนูได้เอ่อเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าได้ร่วมงานกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเออเราก็ enjoy กับสิ่งนี้มาก ๆ ก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมาเลยอย่างเงี้ย
เออแต่มันยังไม่
อย่างภาคการแสอย่างภาคการแสดงคนอาจจะคาดหวังกับเราเราต้องเตรียมพร้อมเตรียมยังไงต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมหรือว่าอะไรยังไง
เออก็ คือตอน train มีมีเรียนการแสดงบ้างค่ะ แต่มันจะเป็นการแสดง performance มากกว่าค่ะ ใช่ หนูก็ยังไม่เคยได้เรียนแบบจริงจังมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือหนูเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วชอบดูซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะ เลยแบบว่าได้ได้รับแรงบันดาลใจบ่อยค่ะ ที่แบบเฮ้ยอยากเล่นบทแบบนี้หรือว่าเอ้ยอยากเล่นอะไรที่แบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ติดต่อมามีปฏิเสธไปเยอะไหมคะ
โอ้อาจจะเป็นด้วยเรื่องคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อาจจะต้องปฏิเสธไปบ้าง
อ่า อืมเรื่องบทเนี่ยมีส่วนไหมครับแอลลี่ที่แบบว่าอยากจะเลือกเป็นพิเศษอย่างเงี้ย
คือจริงๆ หนูรู้สึกว่าหนูอยากจะเลือกบทที่เข้ากับหนูมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าบางบางบทหนูอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นหนูหนูอาจจะถ่ายทอดออกมาได้ไม่ดี เราก็ไม่อยากให้ทำให้ใครผิดหวังอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนพอเราได้รับบทมาแล้ว
อืม
เราต้องเป็นคนที่เป็น character นั้นเลย เราต้องแบบสวมบทเป็นเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งบาง character หนูก็อาจจะไม่ถนัดหนูก็เลยคิดว่าเออมันมันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยว่าเออเราคิดว่าเราจะเป็นเขาได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะใช่
นางร้ายนี่คือ bye bye เลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยเอาจริงๆหนูอยากนะ
อุ้ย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 
ว้ายตาตาลุกวาวมาก
หนูตาถลึงเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่ คือคือถ้าเกิดว่าหนูเล่นเงี้ยแบบคนอาจจะตกใจว่าแบบโอ้
เออ
แบบอย่างนั้น
อาจจะ feel นางเอกร้าย
เออ
ใช่ค่ะ
เออไหนร้ายๆได้
ร้าย
อุ้ยอาจอาจต้องฝึกฝนมากขึ้นค่ะใช่
เออ อยากอยากพิสูจน์ฝีมือตัวเองเหรอคะหรือยังไง
ใช่ค่ะคือหนูแค่อยากเอ่อเหมือนกับว่าหนูมีความชอบหลาย ๆ อย่างนะคะใน
เออ
ในวงการนะคะแล้วก็อยากจะลองหลาย ๆ อย่างใช่ค่ะก็เลยคือไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยต้องพิสูจตัวเองอย่างนั้นแต่ว่าอยากอยากมีประสบการณ์ในหลาย
อืม
ๆ ด้านละกัน
ถ้าประเดิมถ้ามีโอกาสประเดิมเรื่องแรกเป็นนางร้ายก็คือไม่ติด
อุ้ยจริงเหรอคะ
ติดปะ ติดไหม
หรือว่าหรือต้องดูบท
ไม่ อาจจะดูคือแบบ สิ่งที่หนูอยากลองเล่นคือแบบเอ้ยอาจจะเป็น character ที่แบบ ไม่ไม่ได้ร้ายมากเหมือนเขาว่าเขาต้องทำสิ่งใดเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูเป็นคนลึกลับซับซ้อนหน่อยๆใช่ค่ะอยากลองอะไรแบบนั้น ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณจ้าแอลลี่